บุญใหญ่จัดใหญ่มหากุศล วัดหุบกระพง ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ขอเชิญเข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมประจำปี ถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรครบรอบ 7 ปี เสด็จสู่สวรรคาลัย ระหว่าง 13-14 ตุลาคม 2566 โครงการปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลและพระบรมวงศานุวงศ์ระหว่างวันที่ 22-23 ตุลาคม 2566 และขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีออกพรรษาตักบาตรเทโวเพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถและสร้างโดมระหว่างวันที่ 29-30 ตุลาคม 2566 กำหนดการ วันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม 2566 เวลา 18:30 น.เจริญพระพุทธมนต์ฉลองพุ่มผ้าป่าสามัคคีวัดหุบกระพงวันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 2566 เวลา 13 นาฬิกาเทศอานิสงส์1กันและเวลา 14:30 น.ถวายผ้าป่าอนุโมทนาเป็นอันเสร็จพิธีประธานดำเนินการทอดผ้าป่าสามัคคีคุณวรัญญาคำหอมกุลและคุณประจวบคำหอมกุลบ้านหุบกระพงซอย 1พระครูวิธานวัชรพงศ์หลวงพ่อเสน่ห์สิริวัฒโนเจ้าอาวาสวัดหุบกระพงประธานดำเนินงานโทร 0819876412 อย่าลืมสร้างบุญใหญ่เป็นกำไรชีวิตร่วมโครงการปฏิบัติธรรมประจำปีถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครบรอบ 7 ปีเสด็จสู่สวรรคาลัยระหว่างวันที่ 13-14 ตุลาคม 2566 โครงการปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลและพระบรมวงศานุวงศ์ระหว่างวันที่ 22-23 ตุลาคม 2566 และขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี ออกพรรษาตักบาตรเทโว เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถและสร้างโดม ระหว่างวันที่ 29-30 ตุลาคม 2566 นี้ ณ วัดหุบกระพง ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี
จิตใจของชนชาวพุทธใสบริสุทธิ์ดุจน้ำเย็นใส ใสเย็นละหลั่งล้นดวงใจ น้ำใจไหลหลั่งมารวม รวมใจเลื่อมใสศรัทธา เป็นกองผ้าป่าสร้างความสามัคคี สามัคคีรวมกันพัฒนา